สงกรานต์มันมีดราม่าอยู่ที่หนึ่งก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อืม
ตรงเขื่อนแม่กวงอุดมธาราซึ่งตอนแรกเนี่ยทางเขื่อนน่ะเขาร่วมกับวิสาหกิจชุมชนนะครับ
ค่ะ
ไปจัดงานวันไหลสงกรานต์ที่นี่เช่นเดียวกัน
อา
เห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาจะจัดกันเนี่ยก็คือช่วงนี้แหละ 21 ถึง 27 เมษายนแต่ปรากฏว่าดราม่าที่มันเกิดขึ้นนี่คนออกมาประท้วงกันเนี่ยก็คือค่าล็อกที่พ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขาไปจับจองกันเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เรียกเก็บค่าเช่าตลอดงานนะครับล็อกหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
1,800 สำหรับคนที่ขายอาหารใช่ไหมฮะแต่พอพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาเดินทางไปที่ จุดที่เขารับจองจริงๆอ่ะ
ค่ะ
จู่ๆเงื่อนไขมันก็เปลี่ยน
อือฮึ
จากล็อกละ 1,800 กลายเป็นเพิ่มอีก400คือกลายเป็น 2,200 แล้วก็ร้านไหนที่มีพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมาจำหน่ายด้วย
ค่ะ
ต้องจ่ายเพิ่มอีกล็อกละ 2,500 แล้วจ่ายเพิ่มไปเนี่ยเขาบอกจะได้สติกเกอร์เนี่ยเป็นตัวอักษรตัว L มา1ใบเพื่อให้ติดหน้าร้านเขาก็เลยตั้งข้อสงสัยกันบอกว่าไอ้สติกเกอร์แบบเนี้ย ไม่รู้ว่ามีการขออนุญาตกรมสรรพสามิตถูกต้องแล้วหรือยังเจ้าหน้าที่ที่จัดงานเนี่ย
อาค่ะ
หรือว่าเงินตรงเนี้ยมันจะไปอยู่ตรงไหนจุดไหนไปถึงมือใครบ้างเขาบอกเขาก็ไม่รู้
อือฮึ ค่ะ
สุดท้ายพอเกิดดราม่าขึ้นคุณผู้ชมฮะยกเลิกเลย
ไม่จัดแล้ว
ไม่จัดนะฮะวันไหลเชียงใหม่ที่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับยกเลิกอย่างไม่มีกำหนดผมว่าถ้าไม่มีกำหนดก็ไม่น่าจัดแล้วแหละเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเดี๋ยวมันจะเลยช่วงวันไหลมันก็ไม่ได้จัดอยู่แล้วอะครับ
มันเลยเออ ค่ะ
แต่ยังไม่จบเมื่อวานนี้ปรากฏผู้สื่อข่าวไป ที่เขื่อนแม่กวง ไปเจออะไรรู้ไหมฮะ
คะ
พ่อค้าแม่ค้านอกพื้นที่ รวมตัวกัน200กว่ารายจัดแบ่งล็อกทำเองเลย
อ้าว
คือตอนแรกเป็นคนของเขื่อนใช่ไหมกับวิสาหกิจชุมชนเขาเป็นแม่งานตอนนี้คนข้างนอกอ่ะ
คือไม่ อะฮะ
รวมตัวกัน200กว่าคนแบ่งล็อกทำอะไรตีเส้นเองแล้วตั้งเลย
เหรอ
ไม่ได้ขออนุญาตด้วย
อ้าว คือเขาไม่รู้เหรอว่ายกเลิกไปแล้ว
ยกเลิกไปแล้วแต่เนี่ยไม่รู้ใครเป็นแม่งานแต่รวมตัวกันมาเปิดฮะเขาบอกเหมือน organize จัด ทุกกระเบียดนิ้ว
ถึงขั้นมีการจ้างพนักงานดูแลความปลอดภัยมีการจ้างคนจัดเก็บขยะมีการจ้างเครื่องเสียงมาจัดกิจกรรมด้วย
ใช่
อ้าว
นี่นะฮะเขาก็เลยงงเหมือนกันว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะซึ่งผู้สื่อข่าวไปติดตามมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็บอกว่าบรรยากาศเนี่ยพบว่ามีพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวไปเที่ยวเล่นน้ำพักผ่อนที่ไอ้ตรงบริเวณป่าอุโมงค์ของเขื่อนแม่กวงนี้กันอยู่นะฮะแต่คนเนี่ยก็ไม่ได้หนาแน่นเหมือนช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานี่นะครับก็
ค่ะ
ยังงงเหมือนกันเห็นบอกพรุ่งนี้เนี่ยชาวบ้านจะรวมตัวกันไปยื่นหนังสือถึงปปท.นะครับแล้วก็ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่ขอให้ตรวจสอบกลุ่มผู้จัดงานรวมทั้งหน่วยงานราชการเจ้าของพื้นที่ก็คือชลประทานเขื่อนแม่กวง
ค่ะ อืม
ว่ามีส่วนได้ส่วนเสียกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่เขามาจัดรอบหลังเองหรือเปล่า200กว่าราย
แล้วใครเป็นแม่งานด้วย
ก็ไม่รู้ตัวแม่งานแต่มาจับได้ยังไงเพราะว่าไองานที่เป็นทางการที่มีดราม่าตอนแรกคือยกเลิกไปแล้วไง
เออ
เดี๋ยวให้ปปท.ตรวจสอบนะฮะรวมไปถึงศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่ด้วยเขาบอกว่าเขากลัวว่ามันจะมีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเงินเข้ากระเป๋า ซ้ายออกกระเป๋าขวาใครอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ว่ากลุ่มพ่อค้าแม่ค้านอกพื้นที่ที่บอกมากัน200กว่าเจ้าเนี่ย
ครับ
ก็คือออกจากเหงานะที่ผู้สื่อข่าวรายงานมาเพราะ
ก็คนน้อย
ไม่ค่อยมีใครมา
คนไม่เยอะคนไม่เยอะ
คนก็นักท่องเที่ยวก็ซาลงใช่ไหมคะคนในพื้นที่ก็คือไปทำงานแล้ว
ครับ แต่ดูปัญหาเยอะนะจากจัดงานเองก็ไปมีดราม่าเรื่องค่าล็อกแพงใช่ไหม
ใช่
ก็กลัวจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนกันไปไปมาๆนี่มีคนเข้างานจัดเองเลย
ค่ะ